สิเว้าเรื่องว่าเฒ่าแล้วสันได้แม่ดูนี่เฒ่าแล้วได้แม่ วันเวลาล่วงง่ายเฒ่าก็แจไปตามกาลโนเมน้องเกิดมานานหลายปีก็แจการนานลำลูกก็ต้องปรุงสร้างสังขารกระปรุงแตงตั้งแต่นุ่งกะแข็งแรงกำลังกายมีมากล้นทุกคนนั่นก็ดังกันโนเมน้อง ย่ามเฒ่าแก่ว่านั้นกำลังอ่อนถอยลง ถอยลงความมั่นคงเคยมีก็ห่างนี่นานแน่นการยืนเดินนอนนั้นไปมาบ่สะดวกยากไปเหมือทุกเรื่องเครื่องอ่อนอ่อนแห้ง หูตานั่นก็บ่แก่งมัวมืดไปหมด ความอดทนที่เคยมีบัดเฒ่ามากะใจน้อย บ่มากค่อยก็เสียหายได้แม่มันเฒ่าแล้วเนาะ แม่จะเหล่าเอ้ยขั้นลูกหลานมาเว้าเอาใจกับใครแน่ นี่คือใจคนแก่กันมีหมู่มาแวะเยี่ยมเห็นหน้าก็อุ่นใจ เมื่อจังหนึ่งนั่นก็ได้ออกไปเที่ยวน้ำกันไปสุขสันต์ความสุขสัวข้าวก็มาบ้านท้องสงสารว่าโตเท่าสิเอาอย่างมาอวดหมู่ โทษอดสูอยู่น้ำลูกและเต่าพ่อได้เว้าหยอกหลาน พ่อได้หยอกลูกหยอกหลานเนาะแม่เนาะ บ่มีไผดูแลแก่ชราลงเรือเหมมาคิดเห็นแต่ข้าวกี่ตอนเฮาบ่ทันแก่ได้ดูแลเลี้ยงลูกเต้าจนได้ดอกให้สูงจนสมความมาดมงเลี้ยงลูกใหญ่ได้ทำงาน มนทิลาเอ้ยลูกแม่ใหญ่บานเย็นเป็นครูบาอาจารย์ลูกหลานมีความรู้กตัญญูเอาใจด้วยคนขวยเอาใจใส่ลูกบ่เคยกัดใจอยากได้หยังก็ซอยส่วนบ่ควรให้ดอกคุณเครื่อง หาเรื่องเธอเรื่องก็บ่เป็นเรื่องเฮาก็คิดงุดหงิด งุดหงิดแต่ผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ เป็นอารมณ์หมุนหันเปลี่ยนแปลงแรงเศร้าอีแม่เอ้ยแนวอารมณ์คนเฒ่าหูเบาเครียดก็ง่าย ผู้เฒ่าเครียดง่ายเด้อแม่เนาะ เทิงเบื่อนายกับห้องนั่นบางเมื่อกับหวมเงา อีกอันหนึ่งถึงใจหน่อยน้ำลูกเต่าก็เลยจมจุกกิกอยากให้เขามาเอาใจยกย่อปอปันมาพิกันจะข้าวกี่ตอนเฮาบ่ทันแจ บัดสู่มือนี่แม่ แนวสังขารนั่นก็คอยเทิงใจน้อย กะโทกัน เอ้ย ใจหน่อยที่แม่ผู้เฒ่า หาลังมือว่านั้นกับปนปันความผิด มนทิลาเอ้ยลูกเว้ามากระจับจิตเขียดสั่งฝังไว้ อีกอันหนึ่งบ่พอให้นั่นก็ให้เสียใจเครียดก็ง่ายเฮ็ดให้ลูกเบื่อหน่ายนี่คือใจผู้เฒ่าเอามาเว้าดอกสู่ฟัง ลูกหลานเอ้ยอย่าได้สั่งตอบโต้ถือว่าธรรมดาเด้อละล่ะสังขารสังขารยอมเปลี่ยนแปลงไปได้อายุไขกับเพื่อนเลื่อนล่างเป็นบางบอนสุขภาพนั่นก็อ่อนลงไปน้ำอยู่เรื่อยเรื่อยหนังเนื้อก็เหี่ยวน้ำอีกอันหนึ่งทั้งความจำนั่นก็เสื่อมลดจอนเงินงงหลงสติเลื่อนล่างบ่จือจำหอดความเว้า แม่เฉลาเอ้ยบัดว่าย้ำกินข้าวกินปันใดก็ว่าอยาก ยำอยู่ปากของตัวเองแท้ แท้ก็ยังโง่ดอกว่า หิว เบิ่งเนื้อหนังก็เป็นริ้วทั้งย้อนทั้งยานน่าสงสารจริงๆทั้งออมลงแอวทรงพุทธองค์ว่าตัดไว้ว่าสังขารนั่นบ่แน่มีเกิดแล้วก็แจ้ไปตามกาลอยู่จังสี่บัดสุดท้าย ก็แม่น ตาย ฟังไว้ก่อนน้องอายผู้เกิดไม่รุ่นหลัง ตั้งใจฟังคติธรรมเรื่องสังขารนี่บ่มีไผสิหนีพ้นเกิดเป็นคนต้องเฒ่าแก่ให้ดูแลพ่อแม่มรดกอันล้ำค่า สืบกันมาหลายเส้นแล้วอย่าวางทิมเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พ่อแม่เด้อเอ้ยอย่าวางทิมพ่อแม่เด้อ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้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 ยละนะ เออ อันนี้เป็นก่อน